มือสอง jk สวัสดีค่ะ มาแนะนำรถเก๋งสวยๆนะคะ สวยเงาวิ้งเงาฉ่ำเลยนะคะ ดูจากรูปเบื้องต้นนะคะ แอดก็เห็นแต่รูปเหมือนกันค่ะ รถยนต์ Mazda สอง ปี สิบสอง นะคะ เป็นรถยนต์ตัวท็อปนะคะ เบาะหนังค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมเลขทะเบียนสวยๆค่ะ และราคาที่ประหยัดมากๆ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ล้อแม็กค่ะ มีกล้องหน้าหลังรถพร้อมใช้นะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ ภาษีพรบหกเก้านะคะ รถไม่เคยติดแก๊สค่ะ เอกสารพร้อมโอนได้เลยนะคะ เก้าหมื่นแปดพัน บาท พิกัดดูรถได้ที่ตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะทุกท่าน Mazda สอง ปี สิบสอง นะคะ สนใจโทรคุยและนัดหมายล่วงหน้าค่ะ ติดต่อทักหาผู้ขายนะคะ ตามช่องทางการติดต่อที่เราใส่ไว้ให้ แต่อย่างไรก็ควรเดินทางไปดูก่อนด้วยตนเองนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพรถ พร้อมเอกสารนะคะ ให้ชัดเจนค่ะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะคะ รถสวยๆมีให้ชมกันทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ